เติมเงิน Ragnarok Mobile แบบ UID ราคาดี สะดวกดี ปลอดภัยดี ต้อง Power Gacha พิเศษกว่านั้นเติมครบ 5,000 บาท รับ standee น่ารักน่ารักจากทางร้านได้เลย หรือใครที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ก็สามารถสแกน QR Code หรือกดที่ลิงก์ใต้ description ของคลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมจุงโกะในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของอนาคตนั่นเองนะครับก็อย่างที่เพื่อนๆทราบกันครับว่ารั่วหยางเนี่ยไม่ได้มีแค่ patch เดียวนะครับก็จะมีรั่วหยาง phase ที่ 2 เข้ามาด้วยนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของสัตว์เลี้ยงครับที่กำลังจะเข้ามา แล้วก็ระบบสัตว์เลี้ยงที่สะดวกสบายกว่าเดิมนั่นเองนะครับโอเคฮะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ที่เซิร์ฟจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมาแนะนำไอเทมใหม่ครับผมก็คือจะเป็นเจ้าตัวนี้ครับนี่เลยที่เป็นถุงอย่างนี้นะครับผมตัวนี้จะเป็นไอเทมใหม่ที่เพื่อนๆจะต้องเรียนรู้กันนะครับแต่ไม่ยากครับเพราะว่ามันเหมือนเดิมเลยครับกดเข้ามาปุ๊บมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับผม ก็คือจะมีแถบให้เลือกด้านขวาเนี่ย3แถบนะครับแถบแรกเนี่ยคือการที่เราส่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยไปผจญภัยนั่นเองนะครับซึ่งในหน้านี้นะครับ patch หน้าจะมีเพิ่มมา2 map ครับก็คือ map ตัวนี้ครับรั่วหยางที่เป็น Sunset Show นะครับผมตัวนี้ก็จะมี3ตัวที่อยู่ใน map นี้นะครับเผื่อใครจะหาการ์ดหาแปลนหรือจะหาขยะบอสก็ได้ครับเพราะว่าเราส่งเราก็จะได้กล่องด้วยนะครับแล้วก็อีก map หนึ่งก็จะเป็น map ของ map White Base นะครับผมตัวนี้ก็จะมี3ตัวใน map เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆทราบกันไว้นะครับซึ่งตัวที่ใช้ส่งเนี่ยก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่ที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นั่นแหละนะครับแถบที่2ครับก็คือจะเป็นแถบที่เป็นข้อมูลของสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันครับว่า patch หน้าเนี่ยจะมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่อะไรบ้างนั่นเองนะครับผมแล้วก็แถบสุดท้ายครับก็คือแถบที่เป็นการส่งสัตว์เลี้ยงไปทำงานนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นไอเทมที่สะดวกสบายมากขึ้นครับเพราะว่าเราก็จะ ประหยัดพื้นที่ในกระเป๋านะครับเปิดอันนี้มาอันเดียวปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะทำได้ทั้ง3อย่างเลยนะครับจะส่งสัตว์จะเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงไปทำงานหรือว่าจะผสมหรือว่าจะอ่านข้อมูลสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็คือใช้ไอเทมตัวนี้ตัวเดียวในการจัดการพวกเรื่องของสัตว์เลี้ยงได้หมดเลยนะครับแต่พวกกระเป๋าสัตว์ไข่สัตว์อะไรพวกนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันครับผมสำหรับเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับผมก็จะมีเข้ามาทั้งหมดนะครับ5ตัวด้วยกันนั่นเองนะครับใน patch หน้านะครับตัวแรกนะครับผมก็จะเป็นตัวละคร1ดาวอย่างนี้ครับผมFishman Lantern ใช่ไหมครับตัวนี้ก็เพื่อนๆน่าจะได้ไปฟาร์มได้ไปอะไรกันแล้วนะครับ patch หน้าที่จะเข้ามาเนี่ยก็จะมาเป็นสัตว์เลี้ยงให้เราจับนั่นเองนะครับมาดูความสามารถก่อนเลยครับความสามารถของเขานะครับผมก็จะสร้างความเสียหายนะครับเป็นธาตุน้ำนะครับ M Attack คูณ 600% นั่นเองนะครับที่ skill แรกนะครับผม skill ที่2ครับผมมีโอกาสที่จะไม่เสียข้าวปั้นนะครับตอนที่เราส่งเจ้าตัวเนี้ยไปผจญภัยนะครับ 10% นั่นเองนะครับ skill ที่3ครับ skill นี้นะครับจะเป็นการที่เพิ่ม Poison Resist นะครับผม 20% ให้สัตว์เลี้ยงและเจ้าของครับ ก็คือเราจะโดนพิษน้อยลงนะครับผมแล้วก็ skill ที่4นะครับจะเป็นการเพิ่ม HP Regen 10% ให้สัตว์เลี้ยงแล้วก็เจ้าของนั่นเองนะครับและสุดท้ายครับเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานใน Cooking นะครับ 30% นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะใช้เจ้ากุ้งนะครับในการจับเดี๋ยวผมไปจับให้ดูกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับหลังจากที่เราจับมาแล้วนะครับผมมาเรียนรู้กันอีกนิดนึงครับก็คือตัวนี้เนี่ยจะเป็น เผ่า Formless นะครับธาตุดินด้วยนะครับแล้วก็ที่เลเวล10เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงสีชมพูอย่างนี้ได้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับผม โอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูตัวถัดไปกันเลยครับตัวถัดไปก็คือ Panda Poring นั่นเองนะครับผมสำหรับ Panda Poring นะครับผมจะ มีความน่ารักมุ้งมิ้งแบบนี้นะครับที่จับเนี่ยจะเป็นตัวนี่ครับผม ตัวนี้เนี่ยจะ drop จากใน100ชั้นนะครับจะไม่มีให้แลกนะ โอเคครับมาดู skill กันดีกว่าครับผมสำหรับ skill นะครับผม skill แรกสร้างความเสียหายนะครับเป็น ATK เป็นกายภาพนะครับ 800% แบบไร้ธาตุนั่นเองนะครับ skill ที่2นะครับเพิ่ม Job EXP ตอนผจญภัย 10% นั่นเองนะครับผม skill ที่3ครับเพิ่ม Max HP ให้สัตว์เลี้ยงแล้วก็เจ้าของเนี่ย 2,000 นั่นเองนะครับผมและ skill ที่4ครับผมเพิ่ม stun แล้วก็ Fear Resist นะครับให้สัตว์เลี้ยงและเจ้าของนะครับ 10% นั่นเองนะฮะแล้วก็ skill สุดท้ายครับผมเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานใน Cafa Company นะครับผม 40% ด้วยกันนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าใช้กี่อันในการจับนั่นเองนะครับ โอเคครับผมก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่าใช้กี่อันเนาะแล้วก็สำหรับเผ่านะครับผมก็เป็นเผ่า Formless นะครับเป็นธาตุดินนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูถัดไปนะครับถัดไปเนี่ยจะเป็นระดับ2ดาวแล้วเพราะว่า1ดาวที่จะเข้ามา patch หน้าเนี่ยมีเพียงแค่2ตัวเท่านั้นนะครับมาดู2ดาวครับตัวแรกจะเป็นเจ้าตัวนักดับเพลิงนั่นเองนะครับผมสำหรับนักดับเพลิงนะครับในการผสมเนี่ยเราจะต้องใช้เจ้าตัวไต้ฝุ่นกับเจ้าตัวผีดำคิวีนะครับในการผสมตัวนักดับเพลิงนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้ครับมาดู skill กันหน่อยนะครับ skill แรกครับสร้างความเสียหายนะครับ 800% เป็นธาตุน้ำแล้วก็เป็นกายภาพด้วยนะครับ skill ที่2ครับก็คือเวลาที่เราส่งเจ้าตัวดับเพลิงเนี่ยไปผจญภัยนะครับมีโอกาสที่จะได้รับวัตถุดิบเป็น 11 ชิ้นนะครับแล้วก็มีโอกาส 10% อีกด้วยนะครับที่จะไม่เสียข้าวปั้นในการผจญภัยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ skill ที่3ครับจะเป็นการตี monster ธาตุไฟแรงขึ้น 6% นะครับทั้งตัวสัตว์เลี้ยงแล้วก็ตัวเจ้าของเลยนะครับ skill ที่4ครับผมจะเป็นการเพิ่ม Ignore Defense นะครับ 6% ให้สัตว์เลี้ยงและเจ้าของและ skill สุดท้ายครับเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานใน Smile Assistant 30% นั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะก็เป็นระดับ2ดาวก็จะต้องผสมเอานะครับตัวนี้จะเป็นเผ่า Undead แล้วก็เป็นธาตุ Undead ด้วยนะครับแล้วก็ที่เลเวล10เนี่ยก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้นั่นเองเป็นสีเหลืองนะครับผมอ่ะมาดู2ดาวตัวถัดไปกันบ้างครับจะเป็นน้องมารินนะครับน้องมารินนะครับเป็นตัวละคร2ดาวนะครับที่จะต้องใช้1ดาวผสมด้วยกันถึง3ตัวนั่นเองนะครับก็จะมีโปลิงไข่นะครับมีมาตินแล้วก็โกเลมนะครับ3ตัวนี้ก็เตรียมไว้ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมาดู skill ครับ skill แรกเนี่ยจะเป็น skill Storm Gust ครับผมก็จะสร้างความเสียหายเป็น M Attack นะครับผมคูณ 200% เท่านั้นนะครับแต่ว่าเป็น skill หมู่ครับเป็น Storm Gust นะครับที่เพื่อนๆรู้จักกันนะครับแล้วก็จะผลักศัตรูให้ถอยหลังนะครับก็เวลาโดน Storm Gust มันก็จะแบบกระตุกกระตุกอะเนาะแล้วก็มีโอกาส 15% ด้วยครับที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดแช่แข็งเป็นเวลา7วินาทีนะครับผมแล้วก็ skill ที่2ครับเวลาที่เราส่งเจ้ามารินไปผจญภัยเนี่ยมีโอกาสที่จะได้การ์ดเพิ่ม 10% นะครับผม skill ที่3ครับผมเพิ่ม Water Damage Reduct 6% ให้ตัวสัตว์เลี้ยงแล้วก็เจ้าของเลยนะครับก็คือจะโดนธาตุน้ำเบาลงนะครับเวลาโดนแบบอาชูล่าน้ำอะไรเงี้ยก็จะโดนเบาลงนะครับ skill ที่4ครับเพิ่ม Ignore MDef 6% ให้สัตว์เลี้ยงและเจ้าของนี่ก็จะเป็นเหมาะสำหรับสายเวทเนาะที่แบบว่าอยากได้เจาะเวทเพิ่มนะครับและ skill สุดท้ายครับเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานใน Kafra Company นะครับผม 40% นั่นเองนะครับตัวนี้ก็ ถือว่าโอเคใช้ได้น่าสนใจนะ Storm Gust แบบเอาไปฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยเผื่อมันจะไปเกี่ยวมอนให้เราได้มากขึ้นเนาะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเผ่า plant ธาตุน้ำนั่นเองนะครับผม โอเคฮะแล้วก็ ตัวเลเวล10ก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้นั่นเองนะครับโอเคแล้วก็มาดูครับ3ดาวครับผม3ดาวนี่ก็จะเป็นตัวสุดท้ายนะครับผมที่จะเข้ามาใน patch ต่อไปนะครับ3ดาวจะเข้ามาตัวเดียวนะครับก็คือเจ้าดาบดำนั่นเองนะครับดาบดำเนี่ยจะเกิดจากการผสมของ3ตัวครับก็คือหมาเหล็กนะครับผมฮาปี้นะครับแล้วก็ซีโรมานั่นเองนะครับที่เพื่อนๆบอกว่าที่จับแพงเหลือเกินนะเซิร์ฟจีนก็ยังแพงอยู่นะครับแล้วก็ฮาปี้เนี่ยเป็นตัว2ดาวนะครับเพื่อนๆจะต้องผสมโดยการใช้สปอร์นะครับผมแล้วก็ Desert Wolf Baby แล้วก็แมนดาโกล่านะครับผมในการผสมฮาปี้นะโอเคก็จะได้เป็นดาบดำนะครับซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้เด็ดมากนะครับเพื่อนๆสามารถเตรียมพวกนี้ไว้รอได้เลยนะครับ สำหรับดาบดำครับ skill แรกนะครับผมจะเป็นการโจมตีเป้าหมาย 3 ครั้งในทีเดียวเลยนะครับผม 3 ครั้งฟุบฟุบฟุบไปเลยทีเดียวนะครับสร้างความเสียหายนะครับเป็น ATK กายภาพนะครับคูณ 900% นะครับแล้วก็ทำให้เป้าหมายที่โดนเนี่ยติด skill ที่เรียกว่า Depend Damage ครับซึ่งมันจะทำให้คนที่โดน skill นี้เนี่ยโดน skill หรือว่าการโจมตีกายภาพเนี่ยแรงขึ้นอีก 5% โคตรโกงนะครับผมแล้วก็ skill ที่2นะครับมีโอกาสที่จะได้การ์ดเพิ่ม 15% นะครับตอนที่ส่งเจ้าตัวดาบดำเนี่ยไปผจญภัยนั่นเองนะครับ skill ที่3ครับเพิ่ม pen 2% ให้สัตว์เลี้ยงและเจ้าของนะครับก็ถือว่าแจ่มมากนะครับเท่ากับบอสแซ่เลยนะครับมาดูทีเด็ด skill ที่4ครับเมื่อสัตว์เลี้ยงหรือว่าเจ้าของสัตว์เลี้ยงเนี่ยสังหารเป้าหมายนะครับมีโอกาส 50% เลยนะครับผมที่จะเพิ่ม Attack 60 นะครับเป็นเวลา 4 วินาทีนะครับแล้วก็สามารถที่จะ stack ทับกันได้สูงสุด 2 stack นั่นหมายความว่าสูงสุดเนี่ยเราจะเพิ่ม ATK อยู่ที่ 120 เลยนะครับถ้าเทียบกับบอสแซ่เนี่ยครับบอสแซ่เนี่ยเพิ่ม ATK แค่ 40 เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยแจ่มกว่ามากๆนะครับแล้วก็ skill สุดท้ายนะครับเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานใน Pet Association 30% นั่นเองนะครับตัวดาบเนี่ยก็จะเป็นเผ่า Formless นะครับแล้วก็เป็นธาตุมืดนะครับแล้วก็เลเวล10เนี่ยก็จะเป็นดาบสีแดงนั่นเองนะครับผมอ่ะนี่ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงที่เราจะได้เจอนะครับผมใน patch หน้าทั้งหมดก็ดูแล้วเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงที่เราสามารถเตรียมไว้ผสมได้นะครับส่วนสัตว์เลี้ยง1ดาวเนี่ยก็สามารถเก็บไว้ทรงสัตว์ได้นั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆอยากจะทราบกันนะครับก็คือเรื่องของการปลดล็อกนั่นเองนะครับอ่ะสัตว์เลี้ยงเนี่ยเวลาเราฟักออกมาหรือว่าเวลาเราทำมันออกมาเนี่ยมันจะปลดล็อก stat ให้เราด้วยเนาะอย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะครับมาดูกันที่ตัวแรกที่เรียงตามนี้เลยนะครับผม Panda Poling นะครับตัวนี้เนี่ยจะปลดล็อก Max HP 80ใครเล่นสายถึกสายเลือดก็ควรจะไปจับ Panda Poling ก่อนนะครับผมต่อไปครับ Fishman Lantern ตัวนี้จะปลดล็อก Max HP แค่ 20 นั่นเองนะครับก็รวมกัน 2 ตัวก็เป็น 100 พอดีนะครับผมถัดไปครับนักดับเพลิงตัวนี้จะปลด M Attack 2 นะครับแล้วก็ Max HP 20 นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวน้องมารินนะครับตัวนี้จะตรงกันข้ามกับนักดับเพลิงครับก็คือจะเป็น ATK 2 นะครับแล้วก็ Max HP 20 นั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายครับน้องดาบดำนะครับก็คือจะปลดล็อกเป็น ATK 4 แล้วก็ Max HP 40 นั่นเองนะครับผมอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับสัตว์เลี้ยงทั้ง 5 ตัวนะครับผมใน patch หน้านั่นเองนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้ไปนะครับจากคลิปนี้แล้วกันแล้วก็สามารถที่จะดูคลิปนี้เสร็จแล้วเนี่ยไปเตรียมตัวกันได้ครับว่าเฮ้ยเราควรจับซีโรมาไปแล้วนะเพราะว่าเราจะได้ไปทำดาบดำใน patch หน้าหรือว่าเรายังไม่ได้ผสมฮาปี้ตัวใหม่ขึ้นมาเลยเราต้องไปผสมฮาปี้ไหมหรือเราต้องไปจับโปลิงไข่ไหมเราใช้ไปแล้วเราต้องไปจับไอตัวไต้ฝุ่นไหมเราทำไปแล้วอะไรเงี้ยก็ดูคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้เพื่อนๆได้เตรียมตัวล่วงหน้าได้เนาะโอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมหรือหากใครไม่ชอบคลิปนี้จริงๆสามารถที่จะกด dislike ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่คอมเมนต์บอกผมกันสักนิดนึงนะว่าทำไมถึงไม่ชอบคลิปนี้เพื่อที่ผมจะได้นำไปพัฒนาและปรับปรุงในคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องลาไปเพียงเท่านี้ครับยังไงก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ